ยินดีต้อนรับสู่ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านท่าโพ หมู่ที่ 8 ตำบลจอมทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น ที่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ยึดมั่นในแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ชาวบ้านทุกครัวเรือนน้อมนำมาปฏิบัติจริง ด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน พร้อมความรู้คู่คุณธรรม เพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมกำนันโต้ง กำนันตำบลจอมทองครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านท่าโพ หมู่บ้านของเรามุ่งมั่นให้ทุกครัวเรือนดำเนินชีวิตตามแนวทางพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เราทุกคนร่วมมือกันทำให้ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างแท้จริงครับ
บ้านท่าโพให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกพืชผักปลอดสารไว้บริโภคในครัวเรือน มีการเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ เป็ด ปลา เพื่อเพิ่มอาหารโปรตีนที่ปลอดภัย และแปรรูปอาหารเพื่อบริโภคและจำหน่ายในชุมชน ช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และสร้างความภาคภูมิใจในวิถีแห่งการพึ่งพาตนเอง
ด้านของการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บ้านท่าโพให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านร่วมกันปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว คัดแยกขยะ ดูแลบ้านให้น่าอยู่ สะอาด ถูกสุขลักษณะ และใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพใช้เอง ทุกครัวเรือนยังร่วมกันทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อน เพื่อนำเศษอาหารและผักผลไม้มาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ช่วยลดขยะ ลดกลิ่น ลดน้ำเสีย และเพิ่มคุณค่าให้ของเหลือในครัวเรือน ทำให้บ้านท่าโพเป็นหมู่บ้านสะอาด น่าอยู่ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง
ความเข้มแข็งของบ้านท่าโพยังสะท้อนผ่านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชาวบ้านร่วมกันจัดกิจกรรมทางศาสนา ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม ร่วมพัฒนาวัด โรงเรียน และพื้นที่สาธารณะ มีกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และจิตอาสาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ดูแลผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง ก่อเกิดเป็นชุมชนที่อบอุ่น เปี่ยมด้วยน้ำใจ และความสามัคคี
บ้านท่าโพหมู่ที่ 8 ตำบลจอมทอง คือแบบอย่างของชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน เพราะทุกคนร่วมกันน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านท่าโพของเรา สัมผัสวิถีชีวิตเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยคุณค่า แล้วจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่หัวใจแห่งความพอเพียงครับ